สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับแต่วันนี้ครับก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ
เริ่มต้นข่าวไซโค้งวันนี้ด้วยฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายคู่แรกนะครับสุโขทัย เอฟ ซี เปิดสนามทุ่งทะเลหลวงรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดเจ้าถิ่นสุโขทัยส่งจิตปัญญาที่สุดปั้นเกมแดนกลางครับส่วนแนวรุกฝากความหวังไว้ที่จอห์นบาโจกับศิโรจน์ฉัตรทองฝั่งเมืองทองครับวางคณะคำยกกรวิทยสาและก็ปรเมศอาจวิไลผนึกกำลังในแนวรุกกับเอมิลโรบักและก็เมลวินรอเรนเซนนะครับเกมนี้บอกเลยว่าเมืองทองท็อปฟอร์มสุดๆครับบุกมาถล่มสุโขทัยแบบขาดลอย ห้าต่อสอง โดยได้ประตูจากปรเมศอาจวิไลสองสกอร์ครับคณะคำยกเมลวินรอเรนเซนแล้วก็เอมิลโรบักคนละประตูคว้าตั๋วสู่รอบรองชนะเลิศแบบสวยสดงดงามเลยครับการที่เมืองทองได้ประตูออกนำเร็วนะครับมันก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้เลยครับเพราะมันบีบให้สุโขทัยเปิดเกมรุกเข้าใส่เพื่อทวงประตูคืนด้วยความที่เป็นฟุตบอลน็อกเอาท์ตัดสินกันในนัดเดียวมันเลยเข้าทางเมืองทองที่มีพื้นที่ให้เล่นมากขึ้นเลือกได้เลยว่าจะเจาะตรงไหนสกอร์เลยออกมาขาดอย่างที่เห็นแหละครับถือเป็นอีกเกมที่น่าจดจำของเมืองทองในฤดูกาลนี้เลยนะครับเพราะเล่นกันได้ดีจริงๆเกมรุกที่สอดประสานกันได้อย่างลงตัวทะลุทะลวงแบบดุดันและมีความเฉียบขาดผมขอใช้คำว่าทะลุกราฟเลยแล้วกันนะครับโดยสามตัวรุกไทยอย่างคณะกรวิทย์และก็ปรเมศที่ยิ่งได้เล่นด้วยกันมากเท่าไหร่ยิ่งเข้าขารู้ใจกันมากขึ้นเท่านั้นเนี่ยเพราะว่าเกมนี้เด่นทั้งสามคนจริงๆนะครับคณะกับปรเมศมีสกอร์ขณะที่กรวิทย์ทำแฮตทริกแอสซิสต์เลยนะครับถ้าพวกเขายังเล่นด้วยฟอร์มแบบนี้กิเลนผยองก็ไม่ต้องกลัวใครในรอบรองชนะเลิศแล้วครับผมขอพูดถึงจีโน่ เล็ตติเอรี่หน่อยละกันครับปกติแล้วเขาเป็นโค้ชที่ถนัดการเล่นแบบรัดกุมและใช้เกม transition โจมตีคู่แข่งแต่เกมนี้จีโน่พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ทีมต้องเล่นเกมรุกเขาก็ทำได้ดีไม่แพ้กันแล้วถ้าเกิดว่าเขาสามารถพาเมืองทองไปถึงตำแหน่งแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็อาจจะช่วยให้เขาได้รับสัญญาใหม่และอยู่กับทีมต่อไปก็เป็นได้นะครับจากเดิมที่ดูเหมือนต้องโบกมือลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้แล้วฝั่งสุโขทัยต้องบอกนะครับว่าเป็นเกมและผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังเพราะก่อนเกมไม่มีใครคาดคิดครับว่าพวกเขาจะโดนยิงเยอะขนาดนี้เพราะจุดแข็งของสุโขทัยในฤดูกาลนี้ก็คือเกมในบ้านนั่นแหละครับไม่ว่าใครก็เอาคะแนนออกไปได้ยากแต่เกมนี้หลุดฟอร์มจนต้องยุติเส้นทางฟุตบอลถ้วยรายการเดียวที่เหลืออยู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงผลงานโดยรวมของสุโขทัยนะครับต้องบอกว่าทำได้ตามเป้าเพราะสามารถอยู่รอดในไทยลีกได้แบบสบายๆไม่ต้องดิ้นรนเหมือนในปีที่ผ่านๆมาทั้งที่งบประมาณทำทีมมีจำกัดเพราะฉะนั้นโค้ชโดนัทอาถพรชลิตาพรก็น่าจะได้คุมทัพค้างคาวไฟต่อไปในฤดูกาลหน้าแหละครับต่อกันที่เกมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ลงเล่นในบ้านดวลกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับนครราชสีมาส่งสามแนวรุกต่างชาติเกรกฮูล่าเดวิสันเฟรนเดสและก็เดนิสมูริโลลงผลิตศึกทีมเยือนครับขณะที่ บี จี ส่งกาคุโตะโนสุดะคุมเกมตรงกลางสนามร่วมกับสารัชอยู่เย็นพร้อมวางอิลฮานฟันดี้จับคู่ล่าตะข่ายกับราเนียลซานตาน่านะครับเปิดฉากครึ่งแรกมาครับ บี จี ทำได้ดีกว่าได้ประตูออกนำสองต่อศูนย์จากมาโคบารินีกับอิลฮานฟันดี้ครับเข้าสู่ครึ่งหลัง บี จี มาบวกเพิ่มอีกประตูจากจุดโทษของราเนียลซานตาน่าขณะที่โคราชแก้คืนได้ลูกเดียวจากเดนิสมูริโลจบเกมครับ บี จี บุกพิชิตนครราชสีมา สามต่อหนึ่ง ทำสถิติผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีเลยนะครับดูจากสกอร์แล้วหลายคนคงคิดว่าผู้เล่นเกมรุกของ บี จี น่าจะโชว์ฟอร์มโดดเด่นแต่ความจริงแล้วคนที่โดดเด่นที่สุดของเดอะแรบบิทในเกมนี้คือผู้รักษาประตูอย่างพิสารดอกไม้แก้วครับในวัย สี่สิบ ปีที่โชว์ฟอร์มเซฟเป็นพลวันเลยครับช่วยทีมรอดพ้นจากการเสียประตูครั้งแล้วครั้งเล่าจนคว้ารางวัล Man of the Match ไปครองนะครับ บี จี มาเยือนที่นี่ไม่เคยง่ายเลยครับครั้งนี้ก็เหมือนกันแต่ดีที่ว่าได้พิสาร top form ครับจนเก็บชัยชนะได้ตามเป้าที่วางเอาไว้ซึ่งก็ต้องให้เครดิตกับการวางหมากของโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์และทีมงานสตาฟด้วยนะครับเกมนี้ บี จี ยังไม่มีชนาธิปสงกระสินในสนามครับแต่โค้ชบอยยังปรุงแต่งเกมได้อร่อยเล่นแบบมีของมีความเด็ดขาดในจังหวะสุดท้ายโดยเฉพาะรานิวซันตาน่ากับยูฮันฟันดี้ต่างทำตาม job ที่ได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดีเลยครับและสามารถใส่ชื่อบน scoreboard ด้วยกันทั้งคู่ถือเป็นเกมที่ บี จี เรียกขวัญกำลังใจของทีมกลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากบุกไปโดนแบงคอกยูไนเต็ดยิง สามต่อศูนย์ ในเกมลีกนัดล่าสุดซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ บี จี คงโฟกัสกับถ้วย เอฟ เอ คัพอย่างเต็มที่เพราะพวกเขาคงไม่อยากจบฤดูกาลแบบมือเปล่าหรอกนะครับอย่างน้อยๆมีถ้วยแชมป์บอลถ้วยติดมือสักใบก็ยังดีซึ่งโอกาสใกล้เคียงที่สุดของพวกเขาก็คือรายการนี้แหละครับตัดมาที่นครราชสีมากันบ้างครับไม่ใช่ว่าพวกเขาเล่นไม่ดีครับแต่วันนี้ต้องยอมพิศาจจริงๆที่ป้องกันลูกยากๆไว้ได้หมดถ้าเป็นผู้รักษาประตูคนอื่นผลการแข่งขันก็อาจจะพลิกไปอีกแบบก็ได้ครับเท่ากับว่าโคราชหมดลุ้นในทุกรายการแล้วเหลือเล่นให้ครบโปรแกรมลีกเท่านั้นนะครับส่วนสถานการณ์ของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นสัญญาของเขากับโคราชก็จะหมดลงหลังจบฤดูกาลแล้วครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการพูดคุยสัญญาใหม่และเท่าที่ผมได้ยินมาทั้งบอร์ดบริหารของนครราชสีมาก็ยัง support โค้ชโจอยู่นะครับและอยากให้อยู่ทำทีมต่อในฤดูกาลหน้าด้วยแต่ก็ต้องยอมรับครับว่ากระแสจากแฟนบอลกลับไม่ใช่แบบนั้นนะครับโค้ชโจถูกโจมตีทางโซเชียลมีเดียโดนส่งเสียงโห่ที่สนามแข่งอนาคตของโค้ชโจก็ปล่อยให้เป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเมื่อไม่มีโค้ชโจพวกคุณน่าจะคิดถึงโค้ชโจสุดหัวใจเลยครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างอะไรเลยนะครับแต่ว่าพอไม่มีโค้ชโจเนี่ยโคราชก็เป็นอย่างที่เห็นมาแล้วนะครับและพอมีโค้ชโจก็สามารถพาทีมอยู่รอดบนไทยลีกได้ต่อไปด้วยครับแต่โคราชก็คือทีมที่งบประมาณทำทีมน้อยเป็นระดับต้นๆของลีกครับซึ่งผมย้ำมาตลอดเลยซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในการต่อสู้เพื่ออยู่รอดด้วยซ้ำไปไม่มีใครไม่อยากได้นักเตะดังๆไม่มีใครไม่อยากได้นักเตะต่างชาติระดับท็อปหรอกครับแต่ในเมื่อมันมีข้อจำกัดทางการเงินแบบนี้โค้ชโจก็ต้องใช้ทรัพยากรเท่าที่มีและพยายามบริหารจัดการให้ดีที่สุดแหละครับสุดท้ายโค้ชโจก็สามารถพานครราชสีมารอดตกชั้นได้สำเร็จมันก็เป็นผลงานที่เข้าเป้าแล้วล่ะครับแต่เขาก็ยังมาเจอกับกระแสขับไล่ของแฟนบอลมันออกจะใจร้ายไปหน่อยแหละครับเพราะโค้ชโจทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อช่วยโคราชมาตลอดทั้งชีวิตของโค้ชโจมอบให้กับทีมเลยก็ว่าได้นะครับแต่ก็ต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้แหละครับผมก็รู้สึกเห็นใจโค้ชโจจริงๆถ้าในกรณีที่โค้ชโจต้องโบกมือลาโคราชก็มาดูกันละครับในวันที่ไม่มีโค้ชโจแล้วมันจะเป็นแบบที่ผมพูดหรือเปล่านะครับมาต่อที่คู่ระหว่างราชบุรี เอฟ ซี ที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของแพร่ ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงไทยลีก สองนะครับเกมนี้ราชบุรีจัดผู้เล่นชุดใหญ่หลายคนลงสนามทั้งโจนาธานเข็มดีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเอ็นจีว่ารวมถึงแข้งรายอื่นที่ให้โอกาสในเกมนี้ครับทั้งฟาอิกโบเกียและศิรวิทย์เกษรสุมนลงสนามนะครับขณะที่แพร่ยูไนเต็ดเกมนี้ไม่มีโค้ชดัตธงชัยรุ่งเรืองเลิศที่มีอาการป่วยครับทำให้เกมนี้เป็นหน้าที่ของยุทธจักรก้อนจันทร์ผู้ช่วยโค้ชนำทัพคุมทีมแทนครับโดยที่พวกเขาส่งชื่อผู้เล่นทั้งหมดเพียงแค่ สิบห้า คนเท่านั้นแต่ก็ยังมีตัวหลักที่ลงเล่นทั้งเอกลาภหานพนิชกิจชาติเวชสิงโต ทัตสึฮิเดะชิมิสุแล้วก็อ่องกงมันลงสนามนะครับเกมนี้เป็นทางราชบุรีที่รัวถล่มผู้มาเยือนถึงเจ็ดต่อหนึ่งเลยครับโดยเจ็ดประตูนี้ได้จากเกมองเดแปรครับแล้วก็เอ็นจิว่าคนละสองประตูศิรวิทย์เกษรสุมนธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแล้วก็พงศกรสังฆโสภาคนละประตูนะครับขณะที่แพร่ยูไนเต็ดมาได้ประตูปลอบใจจากวรนาถทองเครือเลยทำให้ราชบุรีตีตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จครับจะว่าไปราชบุรีเนี่ยชอบเลขเจ็ดจริงๆนะครับเพราะนี่คือเกมที่สามแล้วที่พวกเขายิงคู่แข่งเจ็ดประตูไล่ตั้งแต่เกมบุกชนะขอนแก่นยูไนเต็ดในเกมลีกเจ็ดต่อสี่นะครับบุกพิชิตสุพรรณบุรี เอฟ ซี เจ็ดต่อหนึ่งในเกม เอฟ เอ คัพรอบสิบหกทีมสุดท้ายและล่าสุดก็เกมนี้ซึ่งทุกเกมล้วนเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้นะครับในระยะเวลาห่างกันแค่สิบเจ็ดวันเท่านั้นเรียกว่าเกมรุกของราชบุรีนาทีนี้สะเดาจริงๆนะครับเกมนี้อาจจะเรียกได้ว่าฝั่งของราชบุรีเองเนี่ยก็ดูมีความมั่นใจตั้งแต่ก่อนเกมอยู่แล้วนะครับเลยกลายเป็นว่าเกมนี้อะไรๆก็เข้าทางราชบุรีไปหมดเพราะก็ต้องไม่ลืมว่าแพร่เองก็ต้องโฟกัสเกมลุ้นเลื่อนชั้นกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั่นก็ทำให้พวกเขาส่งชื่อผู้เล่นไปแค่สิบห้าคนเท่านั้นแหละครับซึ่งราชบุรีเองส่งชุดผสมแข้งตัวจริงกับสำรองซึ่งทุกคนต่างทำผลงานได้ดีตัวจริงก็เล่นตามมาตรฐานส่วนตัวสำรองก็พยายามโชว์ของให้โค้ชได้เห็นนะครับแง่หนึ่งเกมนี้เหมือนเป็นการลองตัวด้วยลองผู้เล่นด้วยแหละครับว่าใครดีพอจะยืนระยะต่อได้ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาก็พยายามจะเค้นศักยภาพที่มีแม้ว่าจะไม่ได้ perfect ยังไม่เนียนตาเท่าไหร่แต่ก็พอเห็นแววนะครับที่จะฝากความหวังได้ในอนาคตแถมเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจด้วยครับมองเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันโดยเฉพาะการลุ้นอันดับสามในอนาคตด้วยที่ทีมก็ยังมีลุ้นเล็กๆเหมือนกันแหละครับอย่างไรก็ตามครับราชบุรีก็ต้องรอลุ้นผลตรวจของโจนาธานเข็มดีกองหลังตัวเก่งด้วยนะครับหลังจากได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกหามออกจากสนามตั้งแต่ช่วงต้นเกมเพราะถ้าเกิดเจ็บหนักขึ้นมาจะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์บอลถ้วยทั้ง เอฟ เอ คัพและก็รีโวคัพที่ยังอยู่ในเส้นทางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับขณะที่เกมอีกคู่หนึ่งจันทบุรี เอฟ ซี พบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถูกเลื่อนไปแข่งในวันที่สามพฤษภาคมเพราะบุรีรัมย์ติดโปรแกรมลงเล่น เอ ซี แอล Elite รอบแปดทีมที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับขณะที่การจับสลากประกบคู่ศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่สิบห้าเมษายนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาที่สโมสรราชพฤกษ์ละครับปิดท้ายด้วยการแถลงข่าวของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับแนวทางและความเคลื่อนไหวในการหาเงินมาจ่ายหลังสมาคมแพ้คดีให้กับสยามสปอร์ตนะครับโดยเบื้องต้นมาดามแป้งได้บริจาคเงินจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาทให้กับสมาคมเพื่อชำระหนี้ก้อนแรกให้กับสยามสปอร์ตเพื่อไม่ถูกบังคับคดีและก็ถูกอายัดทรัพย์นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มีการพูดถึงด้วยนะครับนั่นก็คือแนวทางการหารายได้เข้าสู่สมาคมเพื่อนำมาจ่ายหนี้ภายใต้แคมเปญคนไทยรักบอลไทยซึ่งเบื้องต้นจะมีสี่แนวทางอย่างเรี่ยรายเงินบริจาคซึ่งได้มีการยื่นขออนุญาตกับกรมการปกครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรายได้จากการขายเสื้อรุ่นพิเศษที่วอริกจะรับหน้าที่ไปช่วยดูแลด้วยนะครับโดยเวลานี้อยู่ในช่วงการออกแบบและจัดการระบบหลังบ้านการเหมารอบเปิดจองบัตรละครเวทีอันธพาลสองสี่เก้าเก้า The Musical ได้รับความร่วมมือจากคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณที่อนุเคราะห์รอบการแสดงนี้ซึ่งคาดว่าจะได้รายได้มากกว่า สามสิบ ล้านบาทและการออกรถโชว์ให้บรรดาแข้งทีมชาติไทยได้เดินทางไปแข่งขันทั่วประเทศโดยจะมีการวางแผนไว้ที่สี่จังหวัดนะครับนั่นก็คือกรุงเทพมหานครนครราชสีมาเชียงใหม่และก็สงขลานะครับเรื่องเหล่านี้นะครับมันก็เกิดมาจากความตั้งใจของมาดามแป้งล่ะครับที่ต้องยอมรับว่าพอเข้ามา รับบทบาทเป็นนายกสมาคมเนี่ยก็มาเจอกับสภาวะหนักๆของสมาคมนะครับที่มีทั้งคดีมาเกี่ยวพันและก็รายได้ของสมาคมที่ต้องใช้คำว่าติดลบพอสมควรหรือแม้กระทั่งหลังจากแถลงข่าวเสร็จเนี่ยมาดามแป้งก็ถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะครับหลังจากช่วงที่ผ่านมาก็พยายามโหมงานพูดคุยประสานงานอย่างหนักเพื่อโจทย์ใหญ่ก็คือการหาเงินเข้ามาใช้หนี้สมาคมให้รวดเร็วฉะนั้นมันเลยสะท้อนความทุ่มเทจากสิ่งที่เธอรักครับคือฟุตบอลไม่งั้นคงไม่บริจาคเงินถึง ยี่สิบห้า ล้านเพื่อจ่ายหนี้ก้อนแรกนี้ไปก่อนเลยครับนอกจากนี้นะครับมาดามแป้งยังบริจาคเงินอีกห้าล้านบาทนะครับเพื่อเปิดบัญชีตั้งกองทุนสำหรับสภากรรมการเพื่อวัตถุประสงค์สำหรับการใช้จ่ายเงินค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางในกิจกรรมต่างๆของสมาคมนะครับเพื่อเป็นการลดภาระของสมาคมไปในตัวนั่นเองนะครับซึ่งนี่มันเป็นเรื่องเล็กๆแต่ก็มองข้ามไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มีความสำคัญเหมือนกันด้วยแล้วก็แน่นอนนะครับว่าระดับผู้บริหารธุรกิจใหญ่ระดับประเทศอย่างมาดามแป้งเนี่ยไม่ต้องเอาเรื่องนี้ไปใส่ใจก็ได้นะครับสำหรับหนี้ก้อนนี้เพราะว่าเป็นผลผูกพันมาจากการตัดสินใจของสภากรรมการชุดก่อนหากแต่ว่ามาดามแป้งยังยืนยันว่าพร้อมที่จะเร่งหาเงินมาจ่ายตรงนี้ให้เร็วแล้วก็ปิดบัญชีหนี้ให้ได้และจะพยายามทำโปรเจกต์เพื่อหาเงินเข้ามาควบคู่ไปกับการพัฒนาฟุตบอลในประเทศจนมีตัวแทนสโมสรสมาชิกหลายๆทีมก็พูดถึงนะครับว่าการเข้ามาเป็นนายกสมาคมของมาดามแป้งก็ถือว่าใจต้องสู้มากๆครับเพราะรู้อยู่แล้วเข้ามาต้องเจออะไรบ้างเป็นคนอื่นเนี่ยผมมองนะครับว่าโยนผ้าขาวลาออกไปแล้วแหละครับแต่สำหรับมาดามแป้งไม่เคยกลัวครับขอเพียงแค่ได้ยื่นมือช่วยวงการฟุตบอลไทยเธอก็พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหาจนภาพลักษณ์ของสมาคมก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับนี่แหละครับหญิงใจแกร่งของวงการฟุตบอลไทยครับผมขอชื่นชมจริงๆนะครับหัวใจของมาดามแป้งยิ่งใหญ่มากครับใครจะว่าเรื่องของการ พี อง พี อาร์ แต่มันก็เป็นธรรมดานะครับที่ทุกคนต้องมีทีมงานด้านนี้ที่สมาคมหรือว่าที่ไทยลีกเนี่ยมีเงินสนับสนุนทีมกลับเข้ามาได้เกือบจะเท่าหลังจากโควิดก็มาจากการเดินหน้าหางบตรงนี้ของมาดามแป้งแหละครับอย่างเรื่องไทยลีกสามที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าเรื่องของผู้ตัดสินพอมาดามแป้งทราบเรื่องก็จัดให้มีการให้จับสลากผู้ตัดสินโดยใช้ผู้ตัดสินระดับไทยลีกมาเป่าเพื่อให้เกิดความยุติธรรมและโปร่งใสผมก็เลยอยากจะให้กำลังใจมาดามแป้งนะครับเพราะสิ่งที่เธอทำคือต้องการช่วยฟุตบอลไทยอยากเห็นฟุตบอลไทยได้รับการยอมรับและโชคดีอย่างหนึ่งครับคือหลายภาคส่วนก็ร่วมกันทำงานอย่างแข็งขันจนทำให้หลายๆงานเดินหน้าต่อไปได้ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมสโมสรสมาชิกถึงเชื่อแป้งได้นะครับก็ต้องส่งกำลังใจให้กับคุณแป้งกับการทำงานในฐานะประมุขลูกหนังไทยให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับเหนือสิ่งอื่นใดเวลานี้ฟุตบอลไทยต้องการพลังจากแฟนบอลไทยครับในการสนับสนุนทุกช่องทางมันถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราจะช่วยกันเพื่อพาฟุตบอลไทยที่เรารักกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งสักทีนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาในวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคิดไซด์โค้งด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ